วันนี้เราจะพามาดูนะคะ สิ่งที่คนสวนต้องเจอนะคะ อยู่ตลอดเวลานะคะ นี่นะคะ ตัวอะไรนี่ตัวอะไร ตัวอะไรคะ นี่ ไส้เดือนนะคะไส้เดือนบ้านเรานะคะ ดู ตัวใหญ่ขนาดนี้เลยทุกคน โอ้โหใหญ่มาก แล้วก็มีทางนี้นะคะ ทางนี้อีกนะคะ ทางนี้ค่ะ ดู เพื่อนๆ สิ่งที่ชาวสวนต้องเจอนะคะ อันนี้ อะไร นี่ตัวอะไรคะ กิ้งกือ กิ้งกือหรือตะขาบตะเข็บ นี่ฮะตะเข็บ เราต้องเจอแบบนี้ทุกวันนะคะ ตอนนี้เราก็ชินแล้วนะคะนี่ อันนี้เป็นดิน ที่เราทำผสมเองนะคะ เป็น ทำปุ๋ยหมักแบบไม่กลับกองนะคะทุกคน อันนี้เปลือกฮอนไม่เกี่ยว นี่นะคะ เราก็ต้องเจอแบบนี้นะคะ การทำงานก็ มันไม่ใช่เรื่องยากนะคะ แต่มันก็สนุกดีนะคะ เจอทุกวันนะคะ พวกไส้ดงไส้เดือนอะไรอย่างนี้นะคะ เขาบอกว่าดินที่ดีต้องมีไส้เดือนนี่เห็นไหม ดินของเรานะคะ ดีนะดูไส้เดือนนะคะนี่ เดี๋ยวต้องทำการผสมดินก่อนนะคะ ก่อนที่จะปลูกนะคะ